พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้มีการรับเรื่องร้องเรียน และขอความช่วยเหลือจากประชาชน ว่ามีเยาวชนอายุ 14 ปีคนหนึ่ง มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด แล้วก็ใช้ความรุนแรงกับครอบครัว มีนิสัยชอบลักขโมยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ หลังได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็ได้มีการประสานและก็สั่งการหน่วยงานรับผิดชอบประกอบด้วย หน่วยเฉพาะกิจตำรวจปัตตานี 92 ปลัดอำเภอเมืองปัตตานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานี เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปัตตานี เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปัตตานี ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อมูลนะครับ ก็พบว่ามีเยาวชนชายอายุ 14 ปีรายหนึ่ง ซึ่งมีพฤติกรรมดังกล่าวตามที่ได้รับแจ้งจริง จึงได้มีการส่งตรวจหาสารเสพติด แล้วก็ดำเนินการตามกรรมวิธี จากผลตรวจเนี่ยก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประสานงานกับโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีนะครับ เพื่อที่จะรับตัวเยาวชนคนดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่การบำบัดรักษาต่อไป
ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบเบาะแสยาเสพติดในพื้นที่ ทั้งการซื้อจำหน่ายหรือการเสพ ขอให้แจ้งมาที่สายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 หมายเลขโทรศัพท์ 061-173-2999 เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุดและได้อย่างทันท่วงที เพราะยาเสพติดภัยร้ายทำลายชีวิต ร่วมกันส่งคืนคนดีสู่อ้อมกอดของครอบครัวค่ะ